ครับนะเราจะมาลองเครื่องยันม่า 3TN72 18 แรง รุ่นนี้ขาคันเร่งตัวเดียวครับเบาสุดแล้วดับไปเลย เราก็จะจัดเครื่องสวยๆอย่างนี้ให้แหละโอ้โหได้ยินคำชมลูกค้าไปที่สั่งไปนะได้เครื่องสวยๆถูกใจมากเลยครับนี่เดิมๆสวยๆ ไม่แกะไม่เปิด สภาพนางฟ้าทั้งนั้นครับ เนี่ยผ่านน้ำให้ลูกค้าบางท่านบอกโอ้โหดีมากร้านนี้ลองเครื่องเราดีใจจริงๆ ไปให้ฟังเสียง ยอดครับฟันเกินก็มี โอ้ ขึ้นไปเขาแล้วนะครับ เครื่องก็ขึ้นไว้ โอเค เดี๋ยวเร่งให้ฟังครับ นี่ให้โชว์ตรงนี้หน่อยนึง เดี๋ยว พอสบาย ตรงดันยังไม่มีเลยเร่งอีกหน่อย โอ้ตรงนี้ดูจริงๆ โอเค ไม่ดันไม่อะไรไม่หลวมเดี๋ยวเบาสุดให้ดับ นี่ เบาสุดไปเลยดับไปเลย เดี๋ยวเบาไป โอเคนี่อย่างนี้แหละแจ๋วมากครับแรงอัดแรงเหวี่ยงดีอย่าลืมโทรกลับมาชมนะครับ